วันนี้วันพระใหญ่นะโยม ขอน้อมใจถวายไตรจีวรต่อสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน เพียงแค่ใจเรารู้สึกชื่นชอบในธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นสายเลือดทางธรรมเหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าความคุ้นเคยกันเป็นญาติอย่างยิ่ง ความคุ้นเคยกัน คุ้นเคยทางธรรม มีทัศนคติตรงกัน เราเป็นญาติกันมานานแล้ว ชอบธรรมะในแนวทางเดียวกัน เป็นไปสู่พระนิพพาน โน้มไปสู่พระนิพพานเหมือนกัน ก็ขอให้ตั้งใจวันนี้ ขอให้สิ่งนี้จงเป็นสมบัติของทุกท่านด้วยนะขอให้ตั้งใจโดยพร้อมเพรียงกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ไตรจีวร ต่อหมู่สงฆ์ ขอสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร และเพื่อฝึกตน สละสิ่งที่คิดว่าเป็นของตน เพื่อละความตระหนี่ เพื่อละอัตตาตัวตน ขอฝึกตน น้อมถวายไตรจีวร ขอสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ดังกล่าว สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ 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 บัดนี้ เพียงแค่เราตั้งเจตนา นะญาติโยมทุกท่านตั้งเจตนาก็ชื่อว่าเป็นบุญที่สำเร็จได้แล้ว และโยมจะไปทำบุญโดยส่วนตัวที่ไหนก็ได้นะทั่วประเทศทั่วโลกนะโยมไปทำกับคนใกล้ๆบ้านนะเด็กยากจน ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ป่วยติดเตียงนะโรงพยาบาล หน่วยกู้ภัยนะคณะสงฆ์อาพาธ หรือว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่านะเห็นสมควรแก่การสงเคราะห์ทำแล้วใจเรารู้สึกสบายไม่เกิดความงมงายเป็นการฝึกสละสลัดออกไปอะไรที่เราคิดว่าเป็นของเราเพราะทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงๆสักอย่างเดียวและแม้แต่ตัวเราที่คิดว่าเป็นตัวเราและพูดว่าเป็นตัวเราก็ยังไม่ใช่ตัวเราทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาวันนี้วันพระใหญ่น้อมถวายไตรจีวรโดยพร้อมเพรียงกันขอบุญนี้จงสำเร็จมีแก่เราทุกๆท่านอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังของที่ไม่หนักถือนานๆก็หนักได้ความยึดมั่นถือมั่นด้วยประการใดๆยึดมั่นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้เห็นดมกลิ่นลิ้มรสกายสัมผัสถูกต้องใจคิดนึกยึดมั่นว่านั่นเป็นของเราก็เป็นทุกข์จนทำให้เวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นก็ด้วยประการนี้เอง